ตอนนี้ก็กำลังอยู่ในช่วงของการเตรียมงานค่ะ แล้วก็แจกการ์ดผู้ใหญ่ค่ะ
อืมตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ
<laughs> ตอนนี้เหรอคะอ่ะ70%แล้วกันค่ะ
อืม
ก็กำลังเตรียมเก็บรายละเอียดต่างๆอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ตื่นเต้นดีค่ะ
เขาบอกครั้งนี้เป็นงานยักษ์งานช้าง
โอ้ยอยากขนาดคือจริงๆแล้วเราก็เนื่องจากเราแบ่งงานเป็น2วันนะคะในวันหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของญาติของผู้ใหญ่อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ reception ก็จะเป็นอีกวันหนึ่งอาจจะเป็นแบบพี่ๆเพื่อนๆในแวดวงกันอะไรเงี้ยนะคะก็จะ ขยับเป็น2วันตอนนี้ก็เลยพยายามเก็บ รายละเอียดต่างๆอะค่ะให้เรียบร้อยค่ะ
อืมบอกว่าชุดนี่จัดเต็ม
ชุดเนี่ยจัดเต็มมากเพราะว่าพี่ๆดีไซเนอร์ที่รักกันเนี่ยค่ะทุกคนก็แบบเต็มที่มากคือต้องบอกว่างานนี้เป็นงานที่แบบรวมคนรักกันจริงๆเพราะทุกคนบอกว่า พี่ตั้งใจทำให้ด้วยใจแล้วทุกคนมี story กับแต่ละชุดที่แบบน่ารักมากค่ะฟังแล้วจนแบบโอ้โหน้ำตาจะไหลเพราะว่า เขาคิดช่วยคิดให้เราแล้วก็พอออกมามันคือดีไซน์ของแต่ละแบรนด์จริงๆอะไรเงี้ยค่ะก็เป็นอะไรที่แบบประทับใจมากๆตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการลองชุดเตรียมตัวเก็บรายละเอียดเรื่องของเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมอย่างชุดต้องเป็นคอนเซ็ปต์ผ้าไทยแบบเราไหมครับสไตล์เรา
มีค่ะ เป็นผ้าไทยที่คือจริงๆเห็นว่าเอามาเป็นส่วนหนึ่งของชุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะมาจากแต่ละพื้นที่ที่หลากหลายกันหรือมาดีไซน์ในรูปแบบที่แตกต่างกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรียกว่าทุกชุดต้องเห็นผ้าไทย
ทุกชุดจะมีผสมอยู่ค่ะเกือบทุกชุดจะมีผสมอยู่ในชุดของเราหมดค่ะ
เออ อันนี้คือความตั้งใจเราเลย
ใช่ อันนี้ก็เป็นความตั้งใจเลย แล้วก็จริงๆก็พี่ๆก็เหมือนกับพอเห็นเราก็นึกถึงเราก็เลยมองเราในมุมที่ว่า เอ๊ะแพนมีแบบนี้ผสมเข้ามาด้วยดีไหมก็เลยบอกโอ้โหอันนี้คือตรงใจกับที่คิดเลย เพราะว่าเราก็อยาก เรียกว่าได้ มีผ้าไทยหรือฝีมือคนไทยหรือเป็นผ้าทออะไรที่ผสมอยู่ในชุดของเราแต่มันอาจจะดูเป็น modern เป็นอะไรมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะพยายามให้ผสมอยู่ในทุกๆชุดเลยค่ะ
แล้วแบบผ้าทอพิเศษอะไรอย่างเงี้ยไหม
ผ้าทอพิเศษเหรอคะบางอันก็เป็นอันใหม่เลยบางอันก็เป็นแบบที่พี่ๆเลือกมาให้โดยเฉพาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมทั้งหมดกี่ชุดคะ
ยังไม่สรุปค่ะ <laughs> บอกว่าพี่ๆ
เออ
คือตอนนี้ sequence งานเนี่ยไม่ได้มีอะไรคือทุกอย่างเรียบง่ายหมดนะคะแต่ว่าก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวแพนจะหาจังหวะเปลี่ยนชุดให้ได้ในหลายๆชุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ่ายกับตรงนั้นตรงนี้ก็จะพยายามค่ะเดี๋ยววันนั้นไปนับกันเอาว่าเราจะทำได้กี่ชุดค่ะ
อืม เห็นว่าข่าวมาว่าเกือบ10ชุด
สำหรับสองงานค่ะแต่ว่าณในวันแรกเนี่ยจริงๆก็หลายชุดอยู่นั่งกินข้าวบ้างยืนถ่ายรูปบ้างตอนนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ยก็จะพยายามให้ได้คละคละกันไปค่ะ
อืม คือ
quick change ตลอดค่ะ
มีเวลาเปลี่ยนชุดใช่ไหม
เราจะมีห้องที่ stand by เพื่อสำหรับการเปลี่ยนชุดโดยเฉพาะอะไรเงี้ยค่ะเรียกว่าเป็นความสุขส่วนตัวเป็นความชอบส่วนตัวแล้วก็เป็นเรียกว่า คือพี่ๆทุกคนตั้งใจทำให้อะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยรู้สึกว่าเราจะงานของเราเราจะทำให้ได้และทุกคนพูดคำเดียวว่ามันคือครั้งหนึ่งในชีวิตพี่จัดให้เต็มที่อะไรเงี้ยค่ะก็เลยเป็นอะไรที่แบบประทับใจมากทั้งของแพนและพี่หมีด้วยค่ะ
ตื่นเต้นไหมคะจากเป็นแฟนจะเป็นสามีภรรยา
อุ้ยตื่นเต้นไหมเหรอคะ ก็ตื่นเต้นนะคะมันก็เหมือนกับเป็นอีก คือตอนนี้ยังไม่กล้าคิดเลยเพราะเหมือนแบบมีหลายอย่างที่เรายังคงต้องเตรียมอะไรเงี้ยค่ะมันยังไม่ได้แบบกำลังเหมือนแค่กำลังจะก้าวอยู่อะไรเงี้ยเราก็อ่ะอยากจัดการตรงนี้ทุกอย่างให้เรียบร้อยก่อนแต่ว่ามันก็ ตื่นเต้นดีค่ะ
เออกลัวจะเขินไหมเนี่ยพี่หมีว่าคุณสามีอะไรอย่างเงี้ย
เออ เสียงหัวเราะเนี่ยแหละ <laughs> ก็คงแบบว่าเออคงมีอะไรเล็กน้อยเหมือนกันเนาะมันก็คงแบบ เออเพราะว่าใน11ปีมันก็เป็นแบบนึงอะไรเงี้ยค่ะณวันนี้พอมันมีการเปลี่ยนแปลงมันก็เป็นอีกรูปแบบนึงอะไรเงี้ยก็ เดี๋ยววันนั้นถามอีกทีนะว่าเป็นยังไง <laughs> ขอเชิญตั้งแต่เช้านะคะคุณหมอ ค่ะ
งาน2 วันที่จะจัดนี่คือวันไหนบ้างอะคะ
ตอนแรกคือวันที่10มิถุนายนนี้ค่ะวันแรกแล้วก็อีกวันหนึ่งเนี่ยกำลังยังไม่สรุปในเรื่องของวันและสถานที่ค่ะ
ก็คือวันที่10ยังเป็นภายในครอบครัวอยู่
ค่ะก็จะเป็นในเรื่องของญาติผู้ใหญ่อะไรเงี้ยค่ะ ใกล้ๆกันในที่ที่เราเป็นญาติและผู้ใหญ่ซะส่วนใหญ่ค่ะ
ขอถามย้อนไปก่อนหน้านั้นหน่อยมี moment แบบคุกเข่าขอแต่งงานอะไรอย่างนี้หวานๆบ้างไหมเอ่ย
จริงๆแล้วเป็น moment ที่เราเหมือนกับคุยกันในครอบครัวอย่างนั้นเป็น feel นั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ด้วยความที่อาจจะแบบ ดูแลกันอยู่อย่างนี้กันมาในระยะเวลาที่แบบพอสมควรอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยเป็นแบบอ่ะคุยกันง่ายๆคุยแบบเป็นผู้ใหญ่สองครอบครัวได้คุยกันอย่างนั้นมากกว่าค่ะ
ใจเราคิดว่าจะมีแบบมาเซอร์ไพรส์มันคุกเข่าอะไรอย่างเงี้ย
นี่ไงนี่ไงอาจจะมีทีหลังก็ได้นะ <laughs> อาจจะมีทีหลังก็ได้อาจจะเป็นแบบเป็น moment พิเศษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมไอ้มีปาร์ตี้สละโสดก่อนหน้านี้
ใช่ค่ะเพื่อนๆก็เตรียมให้อะไรเงี้ยก็เซอร์ไพรส์กันมากอะไรเงี้ยค่ะก็เป็นเพื่อนๆตั้งแต่ที่โรงเรียนแหละค่ะเตรียมให้แล้วก็เพื่อนในกลุ่มสองคนก็คือจะแต่งไล่ๆกัน ก็เลยได้จัดไปพร้อมกันเลยก็ไม่นึกเหมือนกันว่าเอ๊ะเราจะได้มี moment อะไรเป็น feel แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยได้แบบเพื่อนเตรียมเสื้อคลุมมีเตรียม ปาร์ตี้เล็กๆน้อยๆให้อะไรเงี้ยค่ะก็ถือว่า ให้เราได้อยู่ใน feel ของการแบบ เป็นเจ้าสาวอะไรอย่างงี้เนาะเพื่อนก็เตรียมให้เต็มที่ค่ะ
อืมเขินนะทุกทีไปงานคนอื่นเขาตอนนี้งานเราเลย
เออใช่เราก็ทำตัวไม่ถูกเหมือนกันว่าต้องทำอะไรบ้างเพื่อนบอกไม่ต้องทำอะไรนั่งอยู่เฉยๆเดี๋ยวเพื่อนจัดให้เองหมดทุกอย่างเพื่อนก็ไปเตรียมการเราก็ไม่นึกว่าเพื่อนจะแบบเก็บรายละเอียดต่างๆให้เรามากมายขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เตรียมการทุกอย่างอะไรเงี้ยคือแพนเป็นคนไม่ชอบเซอร์ไพรส์ฉันก็บอกว่าไม่ต้องมาเซอร์ไพรส์ไม่ต้องเดี๋ยวไปกินข้าวทีหลังอย่านั่นแบบพยายามจะรู้ทันเพื่อนแต่เพื่อนก็เลยบอกว่าเอออยู่เฉยๆอยู่เฉยๆเถอะไม่ต้องรู้สักเรื่องนะอะไรอย่างเงี้ยก็จนสำเร็จค่ะก็จนสำเร็จก็เลยแบบเออขอบคุณเพื่อนๆจริงๆค่ะ
ตอนนี้นับวันรอแล้วเนาะเป็นเจ้าสาว
ตอนนี้ก็คือเนื่องจากเวลานับถอยหลังแต่ว่าสิ่งที่ต้องทำยังมีเยอะมาก <laughs> ก็เลยกำลังทยอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเนื่องจากเพิ่งสรุปสถานที่ต่างๆด้วยอะไรเงี้ยทุกอย่างมันก็เลยจะต้อง รีบหน่อยในช่วงเวลาตรงนี้ค่ะ
อืมให้ฝากบอกแล้วกันหลายคนแบบถ้าเกิดแบบบางทีเราไม่ได้เชิญใน
ค่ะ
วันที่10อะไรเงี้ย
ค่ะค่ะก็ขออนุญาตกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะเนื่องจากว่าเราพยายามจะจัดแบ่งเป็น2วันในวันแรกเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของผู้ใหญ่เป็นญาติอะไรเงี้ยนะคะพี่ๆที่เราแบบอาจจะใกล้ๆคุ้นเคยกันอะไรเงี้ยค่ะจะเป็นในเซตนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวงาน reception เนี่ยจะมีอีกทีแน่นอนอาจจะเป็นช่วงแบบ2เดือนข้างหน้าเดี๋ยวถ้าแพนแบบสรุปสถานที่วันและยังไงเนี่ยค่ะก็จะแจ้งกันอีกทีหนึ่งขอบคุณทุกๆคนจริงๆค่ะที่แบบมีส่งกันเข้ามาพี่ๆอะไรเงี้ยบอกเป็นกำลังใจให้ทุกเรื่องไม่ว่าเรื่องไหนก็ตามเราก็ยังแบบโอ้ยขอบคุณจริงๆค่ะก็แพนจะพยายามเก็บรายละเอียดต่างๆให้ได้มากที่สุดละกันแต่ว่าถ้า ตกหล่นอะไรยังไงตรงไหนไปก็ขอโทษทุกคนด้วยนะคะ
ขอบคุณแฟนๆนะคะร่วมยินดีกับเราเออ
โอ้แน่นอนค่ะขอบคุณแฟนๆทุกคนเลยค่ะที่ติดตามกันมาตลอดนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันตลอดในไม่ว่าในช่วงเวลาไหนของชีวิตเราก็ตามอันนี้ก็เป็นเหมือนแบบอีกหนึ่งเรื่องราวในชีวิตของแพนก็ขอบคุณที่ support กันแล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนด้วยนะคะที่แบบน่ารักกันแบบนี้มาเสมอเราโตมาด้วยกันก็เดี๋ยวเจอกันในวันนั้นนะคะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ